อู อูคูเลเล่ โอ้เจ้าเครื่องดนตรีตัวนิด คนมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นกีตาร์ แต่พอลองนับสายไปมา มีสี่เส้นนา เขาเรียกจะว่าอะไร ใคร จะเรียกจะว่าอะไร ใคร จะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะใจ ฉันมีแต่เธอ ชีวิตจึงเจอ กับความเพลิดเพลิน อูคูเลเล่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ 2-3 ปีมานี้ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนมาไหนเครื่องดนตรีที่เราเห็นจนชินตาก็คือเจ้าอูคูเลเล่ตัวน้อยนี่แหละค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาอูคูเลเล่ไว้เล่นหัดชิลๆสักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อยี่ห้อไหนอะไรดี จะซื้อถูกๆก็ก้องแก๊งเสียงไม่ดีใช่ไหมล่ะคะไอ้ครั้นจะซื้อดีๆสักตัวเห็นราคาแล้วรีบวางทันทีเลย วันนี้เรามีอูคูเลเล่ราคาปานกลางที่จับต้องได้คุณภาพพอใช้มาแนะนำให้ชมกัน ติดตามในช่วงเปิดโลกอูคูเลเล่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ครับมาคุยกันเรื่องอูคูเลเล่ พวกราคาเริ่มต้นครับ อูคูเลเล่ราคาเริ่มต้นเนี่ย ไม่ใช่อูคูเลเล่ราคาแบบถูกมากๆนะครับอันนี้มันจะราคา up ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถใช้ได้จริงลูกบิดเสถียรนะฮะสายเป็นสายมีคุณภาพแล้วก็พวกงานต่างๆนะฮะ fret รูดไปแล้วไม่บาดมือนะฮะเสียงดังกังวาน ใช้งานได้ดีใช้ไปประกอบอาชีพได้อันนี้คืออูคูเลเล่เริ่มต้นนะครับ พวกอูคูเลเล่ที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะฮะถ้าไม่มีพวกนี้ก็จะไม่มีการบูมขึ้นมาของอูคูเลเล่ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วนะฮะอูคูเลเล่เนี่ยมันจะมีแต่แบบแพงไปเลยเหมือนข้างหลังผมเนี่ยครับ เป็นหลักหมื่นไปเลยครับแพงแพงแพงไปเลยต้องเอาจากฮาวายจากอเมริกาแผ่นดินใหญ่ หรือไม่ก็เป็นแบบถูกไปเลยถูกจนเป็นของเล่นนะฮะ เป็นของเล่นที่สายจะเพี้ยนตลอดเวลาแล้วก็เสียงจะอั้นๆหน่อยแต่ก็มีขายครับแต่ว่าพอคนเล่นแล้วก็จะท้อแท้คนที่เล่นตัวที่มันถูกมากๆเนี่ย มันไม่ได้ถูกอย่างเดียวมันมากับคุณภาพที่มันด้อยด้วย ก็จะเลิกเล่นไปแล้วก็จะหาว่ามันเป็นของเล่นนะอย่างที่ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยอูคูเลเล่นี่มันของเล่นนี่นะก็อันนั้นแหละครับของเล่นนะที่คนส่วนมากสัมผัส แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือข้างหลังมันแพงเกินไปครับเวลาเราอยากจะลองเล่นอะไรสักอย่างถ้าแพงอย่างนี้เราก็ไม่เล่นดีกว่าเมืองไทยก็ไม่มีมาขายนะฮะ ดังนั้นการมาของพวกอูคูเลเล่พวกนี้นะครับราคาระดับเริ่มต้นเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถหามาเล่นได้เริ่มต้นที่พันปลายๆพันกลางๆก็เล่นได้แล้วนะฮะ ก็คืออูคูเลเล่เริ่มต้นสาเหตุที่มันถูกครับไม่ใช่อะไรนะครับ ผู้ออกแบบเนี่ยเป็นคนจากฮาวายแล้วก็จากอเมริกาหรือบางทีจากญี่ปุ่นไต้หวันก็มีแต่ว่าเขาไปผลิตที่เมืองจีนครับลดต้นทุนงานอาจจะไม่เนียบเท่าของจริงไม่ใช่ของจริงโทษทีครับงานจะไม่เนียบเท่าของที่ผลิตในฮาวายหรืออเมริกาหรือญี่ปุ่นนะครับแต่ว่า มันโอเคครับสมราคาเล่นได้มีคุณภาพที่ดีนะฮะ ก็เลยทำให้คนหันมาเล่นกันซะยกใหญ่เลยเกิดเป็นอูคูเลเล่บูมเหมือนที่ท่านเจอกันนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะยี่ห้อ Islander ครับ Islander เนี่ยชัดเจนมากเลยว่าเป็นการทำให้อูคูเลเล่เนี่ยจับต้องได้นะฮะเพราะว่า แบรนด์ Islander เนี่ยมันมีแบรนด์แม่เป็น Kanile'a นะฮะจะสังเกตเห็นว่าหัวมันเนี่ย shape เดียวกันเลย แล้วก็การขึ้นสายใช้ระบบหมุดเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็คือว่าทำขึ้นมา ให้มันคล้ายกับแบรนด์แม่ของมันมากที่สุดแต่ราคาเนี่ยหายไปเลยอย่าง Kanile'a ข้างหลังผม เริ่มประมาณ 20,000 กว่าบาทไอ้ที่ผมถือนี่ 4,000 5,000 นะฮะก็ซื้อได้แล้วคุณภาพดีใช้ได้ครับ อันนี้คือ Kanile'a จะเป็นไม้ลามิเนตนะครับ ที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นไม้ลามิเนต ข้างหลังผมเป็นไม้แท้ทั้งดุ้นเลย ไม้ลามิเนตเคยเล่าไปแล้วนะครับลองไปดูในตอนต้นๆได้เสียงมันใช้ได้ครับเป็นมาประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับมีอีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนี้จริงๆแล้วน่าจะมาพูดถึงเขาเป็นคนแรกนะครับเพราะว่า ผู้ที่ก่อตั้งแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์คาราครับ เขาเป็นคนที่รื้อฟื้นอูคูเลเล่ขึ้นมานะคนสำคัญเลย เขาหาทางจะทำยังไงให้อูคูเลเล่เนี่ยจับต้องได้ราคาถูกเขาก็เลย ย้ายการผลิตจากที่เคยผลิตที่อเมริกาที่เยอรมันไปผลิตที่เมืองจีนก็จะได้แบรนด์คารานี่ขึ้นมานะครับ ซึ่งราคาถูกคุณภาพโอเคสมราคานะฮะ นี่คือเป็นแบรนด์ยอดนิยมแบรนด์หนึ่งคารามีหลายรุ่นมากครับมีประมาณ 50-60 รุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งของมัน ไซส์เทนเนอร์นะครับอันนี้ ผมจะลองเล่นให้ดู นะฮะ งานใช้ได้ครับนะฮะอันนี้เป็นยี่ห้อคาราเห็นได้ทั่วไปครับมีขายทุกที่ครับอันนี้ ต่อไปนะฮะจะเป็นแบรนด์ ยอดนิยมน่าจะเป็นยอดนิยมที่สุดในบรรดาแบรนด์ที่ทำอูคูเลเล่ราคาเริ่มต้นขึ้นมานะครับมันคืออนุยนุยครับอนุยนุยนะฮะอนุยนุยนี่เจ้าของเป็นไต้หวันแคนาดาครับคือว่าเป็นสัญชาติแคนาดาแต่หน้าเป็นไต้หวันนั่นเองนะครับ เขาก็จะคนนี้เป็นคนออกแบบอูคูเลเล่เองเลยแต่ลดต้นทุนโดยการไปผลิตที่เมืองจีนนะฮะซุ้มเสียงดีมากแล้วคนนี้เขาเป็นนักดีไซน์ฉะนั้นเขาจะมีรุ่นที่คนชอบเยอะอันนี้เป็นรุ่นประเทศไทยครับ รุ่นประเทศไทยเนี่ย ผมมีส่วนออกแบบด้วยนะครับคือผมเป็นคนให้รูปช้างตรงกลางเข้าไปโดยการเอามาจากธงประเทศไทยนะธงสมัยก่อนที่พื้นแดงๆและช้างเป็นช้างเผือกนะฮะตัวกลางแต่เขาเป็นนักออกแบบครับใส่ช้างแอฟริกันปิดหัวท้ายให้ผมอีก2ตัวมารวมกันโดยที่ เขาไม่รู้นะแต่ก็ออกมาเท่ดีแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นมานะอันนี้เป็นรุ่นประเทศไทยนะ ก็ทำมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะนอกจากนั้นก็ยังมีประเทศอื่นอีกหลายประเทศนะครับ ประมาณ7ประเทศแต่อันนี้เป็นของประเทศไทย นะครับ เสียงโอเคใช้ได้ครับ แล้วนอกจากรุ่นประเทศไทยยังมีอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่รุ่นที่ฮิตมากฮิตเป็นประวัติการณ์ครับ ที่สมัยก่อนบางคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีคนมาต่อแถวซื้ออูคูเลเล่กันที 500-600 คนมันคือรุ่นที่ผมจะหยิบขึ้นมาต่อไปนี้ครับ อันนี้ครับ ถ้าเกิดเขาจะบันทึกประวัติศาสตร์เครื่องดนตรีไทยว่าเครื่องดนตรีอะไรรุ่นไหนยังไงที่มีคนมาต่อแถวซื้อกันได้ 3-4 ครั้งครั้ง 600-700 คนก็เนี่ยครับคู่นี้ อันนี้เรียกว่า U900 ครับ U900 เนี่ยมันฮิตในอินเทอร์เน็ตมาก่อนครับมันจะเป็นศิลปิน2คนเป็นตุ๊กตาหมีกับกระต่าย2ตัวนะฮะเล่นดนตรีอยู่ด้วยกันแล้วในมือของเขาเนี่ยก็จะถือไอ้นี่อยู่ฮะ พอเขาผลิตออกมาเป็นอูคูเลเล่ปุ๊บมันก็มีลายน่ารักฮะมีอันนี้ลายหมีอันนี้ลายกระต่ายถ้าลายหมีไอ้ตรงซาวโฮจะเป็นรูปกระต่ายถ้าเกิดว่าลายกระต่ายซาวโฮจะเป็นรูปหมี คนก็จะชอบมากครับเราก็ไม่แน่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าคนจะชอบแต่ว่าพอมันออกมาแล้วเนี่ยคนชอบมากทั่วโลกเลยนะฮะ นี่ก็คือประวัติการของอูคูเลเล่ครับที่ทำให้มันบูมขึ้นมาของประเทศไทยก็ไอ้นี่ครับส่วนเป็นส่วนใหญ่ของมันเลยครับ เสียงก็ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวลองเล่นให้ดู นะฮะแล้วนอกจากนั้นมันยังมากับกระเป๋าเข้าชุดด้วยนะครับกระเป๋ากระต่ายก็เป็นรูปกระต่ายสวยงามกระเป๋าตัวหมีก็น่ารักไปหมดครับคนก็เลยชอบนะฮะอันนี้ครับรุ่นน่าจะอยู่ในประวัติศาสตร์อีกหน่อยนะครับ แล้วก็ยังจะมีอีกครับอนุยนุยเนี่ย ทำหลายอย่างครับ อันนี้เป็นอนุยนุยที่ รุ่นเดียวกับที่สิงโตนำโชคใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นคอนเสิร์ตรุ่นโซปราโนโซปราโนปกติมันจะคอแค่นี้นะ อันนี้เรียกว่าโซปราโนคอยาวครับ คอมันจะยาวขึ้นมาอีกนะฮะถ้าสังเกตดู เพื่อรองรับการเล่นที่กว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้สิงโตนำโชคชอบมาก จนตอนหลังเนี่ยอนุยนุยเขาผลิตรุ่นลายเซ็นสิงโตนำโชคก็จะมีลายเซ็นอยู่ตรงนี้ แต่มันหมดไปแล้วครับ ไม่มีแล้ว ทำออกมาพิเศษแค่ประมาณ 50 ตัวก็หมดภายในวันแรกเลย นะอันนี้จะเป็น โซปราโน long neck ครับ ชื่อรุ่นว่าปาป้า1 long neck นะฮะเป็นรุ่นยอดนิยมมาก นอกจากสิงโตแล้วก็แฟนๆของเขาก็ใช้กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ คราวนี้มาอีกครับ มี อันนี้จะเป็นรุ่นที่ ผมมีส่วนในการออกแบบครับ เป็นริบบี ริบบีเนี่ยเป็นอูคูเลเล่ที่มา set standard ให้อูคูเลเล่ราคา 2,000 จะมีสเปคยังไง ก่อนหน้าที่ผมจะทำไอ้ริบบีออกมาเนี่ย อูคูเลเล่ 2,000 จนถึง 5,000 6,000 บางตัวเป็นอูคูเลเล่ที่ไม่มีคุณภาพนะฮะ แล้วพอดีเราเปิดโรงเรียน โรงเรียนเนี้ยก็มีนักเรียนที่ซื้ออูคูเลเล่แบบซื้อผิดมาซื้อแพงมาแพงเวอร์มา เราก็เลยผลิตขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเราใช้นะฮะเรียกว่ารุ่นริบบีจะมีด้วยกัน 3 ไซส์ราคา 2-3 พัน ซึ่งสมัยนั้น 2-3 พันมันซื้อไม่ค่อยได้นะฮะ ก็เลยเป็น standard ว่าอูคูเลเล่ เริ่มต้นราคามันต้องอยู่ประมาณสัก 2,000 นะฮะก็เลยเนี่ยริบบีครับ มันไม่ใช่อูคูเลเล่ที่ดีที่สุด แต่ว่าเป็นอูคูเลเล่เริ่มต้นที่โอเคเลยครับในราคานะฮะ เด็กๆจะใช้กันเยอะ จนตอนหลังนอกจากจะขายให้นักเรียนแล้วก็เลยขาย ทั่วไปนะฮะปกติเลย ฮะ แค่นั้นไม่พอครับ ตัวเนี้ย ผมก็ทำเหมือนคนอื่นก็คือดีไซน์เสร็จก็ไปให้ โรงงานที่จีนทำนะเป็นโรงงานอนุยนุยนั่นเอง เขาเห็นไอ้ตัวเนี้ยทุกอย่างดีสเปคดีดีไซน์ดีเขาก็เลยทำของเขาด้วยครับ ของเขาชื่อฮูลาล่าฮูลาล่ากับลิบบีเนี่ยจริงๆมันสเปคเดียวกันเดะเลย แต่ว่าลิบบีขายเมืองไทย ฮูลาล่านี่ขายทั่วโลกครับเขาก็ย้อมไม้ให้มันดำขึ้น แล้วก็เปลี่ยนหัวให้มัน หรูหราขึ้นนะครับ มีขอบขาวเพิ่มความสวยงามนะฮะอันนี้มันคนละไซส์นะครับเลยดูไม่เหมือน แล้วก็เลยมีกราฟิกเป็นสาวฮูล่าเต้นระบำด้วยนะฮะอันนี้คือฮูลาล่าซึ่งจริงๆแล้วมันก็เกิดมาจากลิบบีของเราเนี่ยครับไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับ ฮูลาล่าตอนนี้ก็ขายทั่วโลกฮะเป็นที่นิยม ส่วนลิบบีผมสัญญาเขาว่าจะขายเฉพาะเมืองไทยเพราะว่าตอนทำเนี่ย ราคาเราเซ็ตไว้ถูกเกินไปจริงๆนะฮูลาล่าก็จะราคาสูงกว่าหน่อย ครับนี่ก็คือ ฮูลาล่าครับ และนี่ก็คืออูคูเลเล่ ราคาประหยัดนะครับที่ผมนำมาแนะนำนะครับ ในท้องตลาดก็ประมาณนี้แหละครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัดสินใจเลือกกันได้หรือยังเอ่ย ใครที่งบน้อยเงินยังไม่พอก็อดใจไว้อีกสักหน่อยรอซื้อที่คุณภาพดีนะคะ เวลาเล่นเสียงมันจะได้เพราะๆทำให้เรามีกำลังใจเล่น ไม่ใช่เล่นไม่ดีเสียงยังก้องแก้งหรือว่าไปโดนหลอกซื้อแพงๆมา แต่ว่าคุณภาพไม่ดีก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีด้วยค่ะสำหรับท่านที่มีอูคูเลเล่อยู่แล้วไปฝึกเล่นกับอาจารย์บอลกันในช่วงห้องเรียนอูคูเลเล่กันเลยค่ะ
วันนี้เรามาต่อกันนะครับผมคราวที่แล้วเราเกา ไปด้วย pattern ที่ใช้ 2 นิ้วนะครับ นิ้วโป้งรับผิดชอบสาย 3 และสาย 4 นิ้วชี้รับผิดชอบสาย 1 และสาย 2 นะครับคราวที่แล้ว แล้วก็ไล่จากในออกนอก คือพูดง่ายๆคือเป็นไล่จากเสียงต่ำสุดไปหาเสียงสูงสุดนั่นเองคราวที่แล้วเราเกาอย่างนี้ครับ นับก็ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และอะไรก็ว่ากันไป แต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงการ broken chord นะครับ การเล่นโน้ตในคอร์ดนี่แหละ มือซ้ายจับเหมือนเดิมครับ คอร์ดให้เล่นเหมือนเดิมเลย แต่มือขวาเราจะลองเปลี่ยนวิธีการครับผมคราวนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการที่เป็นวิธีการที่เขาค่อนข้างจะคนที่เล่นได้ระดับกลางขึ้นมาเนี่ยนิยมใช้กันมากๆเลย เพราะอันเนี้ยมันสามารถสร้างความหลากหลายให้กับเสียงประสานของเราได้ค่อนข้างไม่น่าเบื่อนะครับ อันนี้เราจะไม่เรียงจากสายต่ำสุดไปหาสายสูงสุดแล้ว แต่เราจะใช้วิธีการจำจากนิ้วครับผม เป็นการเกาใช้ 4 นิ้วครับ 4 นิ้วนี้ นิ้วก้อยไม่ได้ใช้เนาะ โอเค ขั้นแรกนะครับที่เราจะลองเล่นดูนะครับ เอานิ้วโป้ง แปะไว้ที่สายที่ 4 ครับผม แปะไว้เลยครับ แปะไว้เลย เวลาดีดนิ้วโป้งลักษณะนิ้วโป้งจะเป็นดีดลงนะครับอย่างเดียว นิ้วชี้ เราไว้ประจำสายที่ 3 ครับ ถัดไปเลยครับ นิ้วกลางประจำสายที่ 2 นิ้วนางประจำสายที่1ตอนนี้ลงมือชัดๆนะครับ ตอนแรกที่เราแปะไว้อย่างนี้ แต่ลองดูนะครับ ไอ้แปะไว้อย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้เราดีดได้ไม่ถนัดครับผม เพราะว่าองศานิ้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้เล็บเกี่ยวได้อย่างถนัด เนี่ยมันจะดูง่อยๆนิดนึงครับ วิธีการนะครับ พอแปะไว้แล้วปุ๊บเนี่ย ให้ จับสายไว้นะฮะ ไม่ปล่อยเลยนะ แต่ เอานิ้วโป้งนะครับ เลื่อนไปไว้ข้างหน้า และหดทั้ง 3 นิ้วเนี่ยเข้ามา ลักษณะนี้ครับ 1 2 3เป็นอย่างนี้ครับผม จากแบบเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ เราแปะไว้อย่างนี้ ประจำสายนะครับ แปะไว้สายไว้ไม่ปล่อย เลื่อนมา เป็นอย่างนี้ครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ถ้าเกิดใครมีเล็บเราก็ดีดลงไป เห็นไหมฮะ และนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเกี่ยวขึ้นมาได้ ในองศาที่ถนัดกว่า จำไว้ครับว่าให้นิ้วโป้งยื่นไปข้างหน้าอีก 3 นิ้วหดเข้ามานะครับ คราวนี้พอเราเล่นปุ๊บเนี่ย ไหนลองวอร์มกันง่ายๆก่อนนะครับดีนิ้วโป้ง ชี้ กลาง นาง โป้ง ชี้ กลาง นางก่อนนะครับผม นะครับเวลาเราดีดขึ้นมานะครับผมเราดีดปุ๊บ ไม่ใช่ดีดแล้วแบบว่าไปไหนไกลๆไม่ใช่ทำอย่างนี้ครับ แต่บางคนอันนี้ก็คือลักษณะเหมือนคราวที่แล้วที่ผมไม่แนะนำนะครับคือว่าดีดปุ๊บเราใช้ข้อมือดึงขึ้นมาแต่เราดีดเราใช้ข้อนิ้วดีดครับเนี่ยตรงนี้ขยับให้ตรงนี้ครับข้อนิ้ว ไล่ลงไป ลองกับเพลงเดิมครับผมเพลงทะเลสีดำเพลงเดิมนั่นแหละแต่เราจะลอง ใช้ pattern ในการใช้4นิ้วนะครับเรียงลงไปเหมือนเดิมครับนับจังหวะเหมือนเดิม1และ2และ3และ4และนะครับผม คราวนี้ แป๊บนึงผมขอย้อนมานิดนึงเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะใช้รหัสในใช้นิ้วในการทำใช่ไหมครับอันนี้ เอาสายก่อนดีกว่ามันมีอีก pattern หนึ่งง่ายๆ เรียงมาเลยครับ1และ2และเนี่ยให้เรียงไปเลยครับ4 3 2 1อันนี้คืออะไรอันนี้คือนับนะครับ อันนี้คือสายนะครับ4 3 2 1นะครับผม และตรงและของ3เนี่ยเราเล่นสาย3ครับ และตรง แหมพูดคำว่าและมันงง and <laughs> and แล้วกันนะ and ของ3เนี่ย ดีดสาย3ครับแล้วก็4เนี่ยดีดสาย2 pattern นี้ง่ายครับผมง่ายแต่ว่าก็สร้างความหลากหลายขึ้นมานิดนึงลองดูนะครับ มันก็จะเป็นสมมติจับคอร์ด G ไว้นะครับปึ๊บดีดลงมานะครับ1และ2และ3แล้วก็และ4นะครับ3 2สาย3ใช้นิ้วชี้เหมือนเดิมครับสาย2ใช้นิ้วนางเหมือนเดิมครับมันจะไล่ลงไปตอนแรกโป้งชี้กลางนางใช่ไหมครับไล่ลงไปเรื่อยๆสาย4 3 2 1ต่อมาให้ใช้นิ้วชี้ดีดสาย3และสาย2ในจังหวะนับ ที่เขียนบนนี้นะครับมันจะเป็น4 3 2 1 3 2 4 3 2 1 3 2ดูจากที่ผมนับนะครับ ผมจะชี้ผมจะนับผมจะใช้ปากนับไอ้ข้างบน1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และเห็นไหมครับตัว3นี้มันลงที่และของ3และ2เนี้ยลงที่4นับเอางงอาจจะงงครับอาจจะงงอาจจะงงนิดหน่อย เอางี้ดีกว่าจำจากจังหวะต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 ะ ตะตะ ตะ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  ตะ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 4 3 2 1 3 2 4 3 2 1 3 2นะครับผมแล้วพอเล่นเป็นเพลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ แพทเทิร์นง่ายๆเพลงเดิมเลยครับเพลงเดิมเรายังวนเวียนอยู่นะครับเพลงนี้ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ไอ้ตรง1 1ของห้องสุดท้ายนี่ผมใช้วิธีการดีดลงไปเลยเพื่อจะขึ้นท่อนใหม่นะครับผม อันเนี้ยมันสร้างความหลากหลายได้พอสมควรแล้วเวลาเราดีดนะครับ ที่เราทำมืออย่างเงี้ยเราพยายามอย่าให้เสียงมันเกิดเสียง attack มากคือเสียงที่เราดังปักปักปักเวลาเราดีดเช่นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้ว่าอัดแล้วจะคลิปหรือเปล่านะครับมันจะแบบว่าเวลาบางคนเกรงเข้าเวลาเล่นนั่งนับปุ๊บแล้วก็ปัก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 อย่างนี้ ดีดผ่านๆครับผมเราไม่ต้องเสียงดังแข่งกับใครครับค่อยๆดีด อย่างเงี้ยฮะ โอเคนี่ pattern ที่2แล้วนะครับที่เราเรียนรู้กัน ต่อมาครับผม pattern ที่3ที่เราใช้4นิ้ว วางอย่างนี้แหละครับ แต่คราวนี้ผมจะเขียนเป็นนิ้วแทน pattern นี้นิยมมากครับผม คนเล่นกีตาร์มาก่อนเลยเขาน่าจะเล่นได้กันทุกคน คราวนี้ผมจะเขียนเป็นนิ้วแทนนะครับ1และ2และ3และ4และเนี่ย จะใช้นิ้วนี้ครับ นิ้วโป้งครับปอปลาอ่ะโป้งนะครับนิ้วโป้ง และของ1ใช้นิ้วชี้ โป้งชี้ กลาง แล้วก็ชี้อีกทีครับชี้ นาง ชี้กลางชี้ มันฟังดูงงนะครับ <laughs> โป้งชี้กลางที่นั่น อันนี้สายอะไรครับอันนี้ถ้าเกิดอันนี้เป็นนิ้ว อันนี้เป็นสาย โป้งอยู่สายไหนโป้งอยู่สาย4ครับชี้อยู่สายไหนอยู่สาย3กลางอยู่สาย2นะครับผม4 3 2นะครับมาที่ชี้คือสาย3นาง สาย1แล้วครับอันนี้ ชี้คือสาย3กลางคือสาย2แล้วก็สาย3อีกทีหนึ่งสังเกตได้นะครับว่า ตอนแรกอาจจะท่องโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้ อันนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดท่องได้แล้วเนี่ยก็น่าจะเล่นได้มันก็คือ1และ2และ3และ4และนั่นเอง แตกจังหวะไปตามที่มันเป็นทีเป็นหนึ่งชั้นที่เราเคยรู้กันมาคือนับและไปด้วยถ้าเป็นสายเป็น4 3 2 3 1 3 2 3งงใช่ไหมครับเดี๋ยวลองหัดครับผมความทรงจำกล้ามเนื้อมีอยู่จริงครับผม คราวนี้เวลาเราดีดปุ๊บเนี่ยสังเกตได้นะครับว่า ตรงและเนี่ยเห็นไหมครับจะใช้นิ้วชี้ตลอดเลย พูดง่ายๆคือจังหวะยกเนี่ยเราใช้นิ้วชี้ดีดตลอดเส้น3ตลอดลองมาฟังเสียงกันครับว่าเป็นยังไง ลองดูนะครับ ตอนแรกเอานิ้วประจำไว้เหมือนเดิมนะครับผมเสร็จปุ๊บเอานิ้วโป้งไปข้างหน้าไหนลองสิ ห้องหนึ่งมีแค่นี้นะครับ1และ2และ3และ4และนะครับแล้วพอต่อกัน1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ 2และ3และ4และ อาจจะฟังเหมือนยากครับผมแต่ลองเล่นไปเรื่อยความทรงจำกล้ามเนื้อมีอยู่จริงโอเค เล่นอย่างละ2ห้องนะครับโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งโป้งนี้นับใหม่แล้วนะห้องใหม่แล้วนะ <laughs> อาจจะงงนิดนึงครับอ่ะ ไปครับ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้ จะกลัวอะไรโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้ มือฉันไว้หายใจไม่ทันเลยครับฉันก็อบอุ่นหัว1และ2และ3และ4และ1โอเคนะครับผม ยังไงลองไปหัดเล่นกันดูนะครับและจริงการเกาเนี่ยมันมีอีกตั้งหลายแบบครับผม ใช้2นิ้วเกาแบบแปลกๆก็มีอย่างเช่น หรือว่าจะเป็นการเกากับการสตรัมผสมกันอย่างเช่น ซึ่งอันเนี้ยเราต้อง ไป หัดเพิ่มในเลเวลสูงๆต่อไปแต่ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลการทั้งหมดขึ้นมาจากพื้นฐานนี้ครับพื้นฐานการนับ1และ2และ3และ4ทั้งนั้นเลย ยังไงลองมาหัดกันดูครับไม่ยากเกินไปหรอกครับ
พยายามกันเข้าไว้นะคะสำหรับใครที่ยังเล่นไม่ได้เล่นไม่คล่องต้องฝึกฝนกันต่อไปละค่ะที่สำคัญนะคะเล่นดนตรีเล่นให้มีความสุขเล่นไม่ได้อย่าไปทุกข์ให้คนอื่นเล่นให้ฟังกันแล้วกันนะคะฟังอูคูเลเล่เพราะๆกันเพลินๆสำหรับรายการของเราก็ภูมิใจค่ะที่มีส่วนช่วยในการสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนั่นเองพบกับอูคูเลเล่พาเพลินกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อูคูเลเล่ โอ้เจ้าเครื่องดนตรีตัวนิด คนมักเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกีตาร์ แต่พอลองนับสายไปมา มีสี่เส้นนา เขาเรียกจะว่าอะไร ใคร จะเรียกจะว่าอะไร ใคร จะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะใจ ฉันมีแต่เธอ ชีวิตจึงเจอ กับความเพลิดเพลิน